เบาะแสอาชีพสร้างเงินล้านประจำปี 2024 นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองที่แบบสร้างเงินล้านได้หรือไม่ก็อาชีพที่แบบสามารถจับเงินล้านได้ง่าย ๆ ใช่ไหมคะ ใครอยากได้บ้างไหนพิมพ์ว่าอยากได้หน่อย เบาะแสแรกค่ะ อาชีพเนี่ยจะต้องไม่มีข้อจำกัดค่ะ ไม่มีข้อจำกัดทั้งเพศทั้งอายุนะคะ รายได้แล้วก็การศึกษานะคะ คือหมายความว่ามันไม่ใช่ว่าแค่เราลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย แล้วมันมีเพดานของรายได้นะคะ ต้องไม่จำกัดค่ะ ได้รายได้แบบไม่จำกัด ข้อที่2นะคะทำด้วยตัวเองได้พึ่งคนอื่นเนี่ยน้อยมากๆ การพึ่งคนอื่นน้อยมากๆเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยใช้เอาซอร์สนะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องจ้างลูกน้องมาอยู่ที่ออฟฟิศหรือจ้างคนมาช่วยทำงานของคุณนะคะ ที่คุณต้องเสียเป็น fixed cost หรือเสียเป็นรายจ่ายประจำค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือใช้เทคโนโลยีหรือว่าใช้พลังทวีของโลกออนไลน์นะคะ มาเป็นเครื่องทุ่นแรงให้คุณเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ควรจะเป็นของที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือของที่ต้องผลิตแล้วใช้เวลารวดเร็วมากในการผลิตไม่ต้องรอเวลานะคะ แล้วก็มีข้อจำกัดทางเวลาน้อยค่ะ หมายความว่าเวลาถ้าเกิดออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถส่งได้ทันที ไม่ต้องให้ลูกค้ารอผลิตหรือว่ารอเวลานานๆนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ต้นทุนเนี่ยควรจะต้องต่ำมากๆเลยหรือแทบไม่มีต้นทุนเลยนะคะ เรียกว่า lean มากๆเลยจะยิ่งดีค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้างอะอาชีพอะไรบ้างที่มันเข้าข่าย 5 อย่างนี้ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้พิมพ์อยากรู้ที่หน่อย แชร์คลิปนี้ให้ไอรินก่อนเลย อาชีพแรกค่ะ นักขายค่ะ ขายได้ทุกอย่าง เป็นนักขายนี่คือขายได้ทุกอย่าง ที่สำคัญไม่มีต้นทุนอะไรทั้งสิ้น คือคุณสามารถเป็นนักขาย คุณก็เอาสินค้าที่มีอยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะคะ เอาไปบอกขายง่ายไหมอันที่2นะคะ อาจจะเป็นตัวแทนก็ได้ ตอนนี้ก็คือมีพวกแนว affiliate เนาะ ก็ให้เราเนี่ยเอาสินค้ามาขายอย่างเช่น TikTok Shop ก็สามารถทำ affiliate ได้นะคะ หรืออันที่ 3 นะ เป็นอาชีพที่ลินอะทำก็คือ import export นะคะ นำสินค้าเข้ามาขายในประเทศไทยนะคะไอรินก็ import สินค้าจากจีนนะคะ มาขายในประเทศไทยไอรินเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากๆเลย ใครอยากให้ไอรินมาสอนเรื่องนี้ พิมพ์ว่าอยากไว้ให้หน่อยค่ะ ถ้ามีคนอยากให้ไอรินสอนเกิน 20 คนนะ ไอรินจะมาทำคลิปแนะนำเบื้องต้นให้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะทำเพจทำช่องนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์รับงานโฆษณาค่ะ อันนี้ก็ไม่มีต้นทุนเลยนะคะ ต้นทุนก็คือคอนเทนต์ที่คุณทำแค่นั้นเลย ไม่มีต้นทุนอะไรเลยเพราะอันที่ 5 ก็เป็นอาชีพที่ลินทำอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ expert business นะคะ เกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านการศึกษา เฉพาะทางนะ อย่างเช่นไอรินก็มีสอนทำธุรกิจออนไลน์ สอนทำนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นแนว expert business และข้อที่ 6 นะคะ ก็คือที่ปรึกษาการตลาด อันนี้ก็เป็นอาชีพที่ไอรินทำเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหนึ่งอาชีพนะคะ เราสามารถทำได้หลาย ๆ อาชีพ ถ้าอาชีพเหล่านั้นเนี่ยมันลิงก์กันได้ค่ะลินทำหลาย ๆ อาชีพอะแล้วแบ่งเวลายังไงทำยังไงให้หลาย ๆ อาชีพที่ลินทำอะมันเชื่อมกัน แล้วก็ไม่ได้กินเวลาส่วนตัวของไอรินนะคะ อยากรู้ไหม อยากรู้ไม่อยากรู้มาค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้ข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดู แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม ก็พิมพ์มาสอบถามได้ที่คลิปนี้เลยในคอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย